อ้าวก็คุณโทรหาดิฉันน่ะคุณโทรหาดิฉันน่ะ
ติดต่อเรื่องอะไรครับ อันนี้คุณได้กดศูนย์เข้ามาหรือเปล่าครับแต่ผมมีใครคิดรอรับสายนะครับ
กดศูนย์ ก็เขาบอกว่าให้กดศูนย์ฉันก็กดศูนย์ไงเห็นโทรมาบอกว่าจะระงับสัญญาณอะไรก็ไม่รู้
คือว่าเขาแจ้งเตือนเกี่ยวกับการขอระงับหมายเลขโทรศัพท์ถูกต้องไหมครับ
ใช่
ครับเดี๋ยวทำการตรวจสอบให้นะครับ ไม่ทราบว่ากับผมเรียนสายกับคุณอะไรครับ
คุยเอ่อเรียนสายกับใครก็เนี่ยเรียนสายคุณโทรหาใครเลยที่เขาคนนั้นนั่นแหละ
ตรงส่วนนี้กับผมไม่สามารถทราบด้วยครับ เนื่องจากเราทางสำนักงานติดต่อไปและคุณกดศูนย์หาเจ้าหน้าที่นะครับ
อืม
ตรงส่วนนี้คุณ
ไม่ไม่ไม่น้อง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 
สะดวกแจ้งข้อมูลไหมครับ
เอางี้ตรงๆเนี่ยอันนี้ คอลเซ็นเตอร์ป่ะ
ทำไมคุณถึงคิดว่าผมเป็น คอลเซ็นเตอร์ ครับ เนื่องจากคุณกดศูนย์ก็มาหากับผมเองนะครับตรงส่วนนี้
โอ้ย ก็คุณคะดิฉันญาติดิฉันน้องดิฉันทำงานอยู่กสทชค่ะตำแหน่งใหญ่โตพอสมควรค่ะมันไม่มีระบบแบบนี้ค่ะ โอเคไหมคะ
ครับแล้วคุณกดศูนย์เข้ามาทำไมครับ
เอาคุณบอกให้กดฉันก็กดสิ
อ๋อครับแค่กดศูนย์เข้ามาแค่นี้ใช่ไหมครับงั้นกดวางสายได้เลยนะครับ
เออ ใช่ เออ มันบ้า